ท่านที่เคารพทั้งหลายครับด้วยความเคารพจริงๆขอบคุณครับที่ได้ร่วมกันใช้และสนับสนุนกิจกรรมสินค้าของพีทีวีปุ๋ยตราหมูไม่กลัวน้ำร้อนใช้ได้ดีจริงๆใช้ได้กับทุกพืชนะครับ ผมที่บอกไปนี่นี่ พวก
เนี่ยตากตากหน้าดินไหมหรือไม่ต้องตากแล้ว
ไม่ตากละ
เรียนพวกลองกองลังสาดอะไรกำลังจะเดินทาง ผลิดอกออกผลออกมาเรื่อยๆเป็นลำดับแล้วนะครับตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่วัดสวนแก้วของ หลวงพ่อพยอมนะครับท่านก็ ผมก็นำไปปุ๋ยเนี่ยฮะเอาไปถวายท่าน นะครับไปฉีดปุ๋ยผลหมากรากไม้ภายในวัดสวนแก้วและก็นอกวัดสวนแก้วและว่าวัดต่างจังหวัดของท่านนะครับที่ปลูกผลหมากรากไม้มะม่วงมะม่วงอะไรเยอะแยะออกดอกลูกพูดง่ายๆเท่าขานะครับมะม่วง ใช้ปุ๋ยตราหมูไม่กลัวน้ำร้อนใช้ได้ดีจริงๆครับด้วยความเคารพพี่น้องที่เคารพครับปุ๋ยตราหมูไม่กลัวน้ำร้อนแล้วก็เรื่องกัญชงกัญชาน้ำมันกัญชาอะไรครับก็กินกลางถามมาดูถ้าท่านหาไม่ได้จริงๆนะครับถ้าหา
ของ ลำปางของไทยก็สามเดือน
พิจารณา สืบเสาะพูดคุยกับแพทย์แผนไทยอะไรให้นะครับ ด้วยความเคารพครับพี่น้องที่เคารพครับผมเนี่ยเมื่อวานได้พูดไปถึงนายกใจหมาผมไม่ได้พูดถึงนายกรัฐมนตรีไทยเลยไม่ได้พูดถึงเหยียดหยามซ้ำเติมอะไรใครเลยนายกแกทนไม่ได้วาดงวงควาดงางอะไรใส่กันใหญ่โตมโหระทึกว่าไอ้หมูโอ้บังเอิญลูกน้องแก รู้จักกับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นใครแต่ใครแล้วเอาเป็นว่ารู้จักคุ้นเคยกันนะครับ บอกพี่หมูบอกหน่อยนายกแกเคืองนะบอกพี่หมูด่าแกแบบ แบบแบบเงียบๆไม่ด่ากระโชกไม่ได้พูดด่าแกเลยผมบอกว่าคนที่ไปนินทาว่ากล่าวเนี่ย เขาไม่ได้ไปนินทาเขาไปด่านายกรัฐมนตรีเลยนะครับเขาไปด่าในอ่างครับในอ่างอาบอบนวดครับในซ่องนะครับ จริงๆครับท่านนายกผมก็พูดได้แค่นี้ผมก็ไม่ได้ว่ากล่าวเล่าแจ้งว่าใครจะไปนินทาว่าท่านนี้ไม่ได้ผมบอกนายกดี ท่านนายกซื้ออาวุธก่อนเลยผมบอกว่าคนจะเป็นจะตายตายหายังไงเหมือนทำประวิตรจันทร์โอชาพูดนะครับ คนจะตายก็ช่างแม่งดิเออตายหาก็ช่างมันดิไม่เกี่ยวนี่ประวิตรแกพูดนะผมไม่ได้พูดเอง ซื้ออาวุธก่อนเพื่อความมั่นคงของประเทศมึงจะไปรบกับใครกูถามกูถามนี่ขนาดพระมหาสมปองท่านก็พูดกูถามดิมึงจะไปรบกับใครโอ้ พี่น้องลืมไปขอประทานโทษครับ เขาไปตกล่องปล่องชิ้นกันเรียบร้อยแล้วเสื้อซื้ออาวุธยุทธภัณฑ์ในเวลานี้ซื้อถูก นะครับแต่เบิกงบหลวงไปแพง ค่าส่วนต่างนะครับ ได้ไม่ใช่บาทสองบาทแสนครึ่งแสนนะครับพี่น้องที่เคารพครับโอ้เป็นพันพันล้านนะครับยอดซื้องบประมาณ ซื้ออาวุธยุทธภัณฑ์ของกองทัพเนี่ยโอ้โหพี่น้องคิดดูแล้วกันก่อนเกษียณราชการของผบ.ทบ.ผบ.สูงสุดหรือผู้พันผู้กองผู้การอะไรต่างๆเหล่านี้นะมันจะได้เงินกุลละเท่าไหร่ล่ะครับ อ่าอย่างน้อยๆที่สุด ก็มีหลักร้อยหลักพันกันทั้งนั้นแหละครับ เรื่องจิ๊บจิ๊บครับนี่ยุคนี้ก็ซื้อ ไอ้เรือดำน้ำส้นตีนอะไรนี่มันก็จะจะซื้อกันให้ได้แหละครับคนจะเป็นจะตายมันก็เห็นตัวอย่างอินโดนีเซีย เรือดำน้ำดำไปแล้วมันลอยไม่ได้ มัน
ปุ๋ยพี่หมูนี่นะที่มันออกดอกช่อดอกมันติด
เอาถ้าเอามึงมึงลงไปดำแล้วพายตู่ป้อมไปด้วยไปดำด้วยมันจะได้ไม่โผล่พ้นน้ำ นี่แหละครับเป็นอย่างนี้เมืองไทย จัดลำดับความสำคัญเอาชีวิตของคนมนุษย์ของของประชาชนคนไทยเนี่ยและประชาชนก็บอกนายกประยุทธ์แกโง่แกไม่ได้โง่พี่น้อง พวกเราเนี่ยโง่พวกเราเนี่ย พวกกูเนี่ยและพวกมึงเนี่ยที่นั่งอยู่หน้าจอโทรทัศน์โง่ นายกแกไม่โง่พี่น้องครับจะไปว่าแกโง่ไม่ได้ แล้วแล้วถ้าแกโง่แกบัดซบจริงๆเลย แกอยู่มาได้ไงเป็นนายกรัฐมนตรีมาห้าหกเจ็ดปีแหละครับถามตรงๆเห็นประชาชนไม่เห็นเขาเดือดร้อนเลย เพราะเขามีคาถาดีมีลงหน้าหน้าทองมีอะไรต่างๆเหล่านี้ โอ้ย ลูกศิษย์วัดอ้อน้อยนะครับพี่น้องที่เคารพครับคุณประยุทธ์นี่ลูกศิษย์วัดอ้อน้อยสออ้อน้อยนี่เป็นอย่างนี้ประยุทธ์แกไม่ได้โง่เลยแกไม่ได้ต่ำซ้ำต่ำตมอะไรอย่างที่ว่าแล้วครับ ท่านนายกเนี่ย เห็นไหมล่ะครับแกปฏิวัติอีกรอบนึงเหมือนที่ผมว่าแกยึดอำนาจมาไว้แกคนเดียว เดี๋ยวแกสำลักอำนาจตายนี่เมื่อคืนผมฝันว่านายกแกตายนะครับผมฝันนะครับเอ้าพอตื่นขึ้นมาเอาไม่ใช่ ละไม้คล้ายคลึง คนที่มาเป็นนายก คือไอ้ป้อมประวิตรวงษ์สุวรรณ ผมเลยตื่นนะครับผมไม่ฝันต่อผมโอ้ตายหนักก็ไปอีกนี่นะครับบ้านเมืองคนจะเป็นจะตายนู่นๆข้างสถานีโทรทัศน์พีทีวีห่างไปจากนี่สองกิโลเนี่ยแถว นู่นคนรอความตายอีกหลายครอบครัวครับ แจ้งไปแล้วแจ้งไปอีกโอ้ย ผมก็รู้ก็เหมือนสมัยก่อนพี่น้องจำได้ไหมครับเราจะสอบถามเบอร์โทรศัพท์กดไปที่หนึ่งสามที่องค์การโทรศัพท์โอ้โห มันไม่รับสายแต่มันไม่รับสายแล้วครับที่จริงสายว่างนะครับมันคุยกันเจ้าหน้าที่มันคุยกันกูไม่สนใจมันปล่อยสายทิ้งไว้อย่างนั้นแล้วไม่เกี่ยวช่างมั่งไม่เกี่ยวใครจะเป็นจะตายใครเลยรีบด่วนฉุกเฉินกูไม่เกี่ยวนี่องค์การโทรศัพท์สมัยก่อนเหมือนกันครับพี่น้องครับ เหมือนกันเลย ไอ้พวกที่รับโทรศัพท์ของทำเนียบ ของนายกรัฐมนตรีนี่แหละ <laughs> โธ่มันวางยานายกกูไม่รับกูไม่สนยิ่งไอ้ตู่โทรมากูยิ่งไม่รับใหญ่กูไม่เกี่ยว มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับพี่น้องอย่าไปโทษเลยว่าเครื่องไม้เครื่องมือเรามีไม่พอมีไม่พอโกหกทั้งเพ โกหกทั้งนั้นนะ ประยุทธ์ไอ้โกหก โอ้ย แต่ก็การโกหกแกก็ฉลาดอีกนะครับ แกก็เลยจัดงบซื้อเครื่องไม้เครื่องมือได้เงินทอนนี่ครับพี่น้องที่เคารพครับ ได้เงินทอนนี่ครับ ลูกน้องอีลุยฉุยแถกยังไงได้เงินทอนเพชรเอาไว้ไหนครับไปเที่ยวเตร่ไปกินเหล้ากินไวน์กินคลุกเคล้านาลีกันอยู่แถวไปอยู่ในซ่องกะลีนะครับ เหมือนภาษาของ คุณชูวิทย์ก็ว่านะครับเหมือนคุณสนธิบอกกันแล้วครับมันก็เอาเงินจากปากถุงจากไอ้นี่แหละครับจากควรต่างจากการจัดซื้อจัดหา เวชภัณฑ์ก็ดีเครื่องมือรับโทรศัพท์ก็ดีคอมพิวเตอร์แล้วก็ดีนะครับ เพราะอะไรมัน วางยาท่านนายกรัฐมนตรี เด็กมันก็ไม่รับโทรศัพท์นายกแกก็โมโหโมโหแกก็อนุมัติงบเลยครับประชาชนจะเป็นจะตาย ยาจะมาถึงเมื่อไหร่ยังไม่ได้เซ็นสัญญาครับพี่น้องเวลานี้ ยังไม่ได้เซ็นสัญญาในการซื้อรับ เรื่องยาเขาเรียกวัคซีนยังไม่ได้ซื้อกันเลยยังไม่ตกล่องปล่องชิ้นจนเป็นเรื่องเป็นราวยื้อกันอยู่นั้นนั่นมันบอกว่านู่นแหละครับสิ้นปีนั้นได้ฉีดนี่เพิ่งเดือนเมษาครับอ้าวพฤษภาเลยเหลือหกเจ็ดแปดเดือนนู่นพี่น้องตายก่อนครึ่งประเทศ กว่าจะมันได้เซ็นสัญญากว่าจะโอ้ขึ้นรถโอ้ นี่แหละครับ น่าเวทนาสงสารเพื่อพี่น้องอยู่ยังไงผมถามจริงๆไม่เจ็บเขาเหรอ โอ้ไม่ไม่ไม่เจ็บขอบอ๋อมีเงินอยู่โอ้มีเงินอยู่เหมือนคือรัฐบาลก็บอกเอาเงินออกมาใช้ดิเขาว่าอย่างนั้นถ้าท่านมีเงินนี่ ท่านก็เอาเงินเย็นๆของท่านมาใช้จ่ายมาเที่ยวช้อปปิ้งช้อปปิ้งเออ ช่วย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 นายกช่วยรัฐบาลหน่อยสิพี่น้องที่เคารพครับ เกษตรกรเวลานี้บ้านเมืองพังพินาศสันโลชิบหายกันไปหมด ผมก็เห็นแต่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยพอจะลืมตาอ้าปากกันได้ มันเขาไม่ได้ไปสนอีราค่าอารมณ์กับไอ้ตู่กับไอ้ประว่อมไอ้ประวิตรไอ้ไรไอ้หาอะไรพวกนั้นเมื่อเขาเขาไม่ ตัดหางปล่อยวัดไปแล้ว มีแผนงั้นนายกเขาบอกนายโอ้เห็นไหมล่ะครับแกโมโหตึงตังตึงตังโครมครามใครนินทากูใครเนี่ย อนุมัติงบ <laughs> ได้ใครแล้วครับ ว่านวงแม่เครือของลูกหลานของพวกรัฐมนตรีมหาดไทยไปนั่งรอรับงบประมาณอยู่แถวภูเก็ตครับ ไปนั่งรอรับงบประมาณอยู่แถวอ่างน้ำอ่างอาบอบนวดอยู่แถวทองหล่อครับ พี่น้องครับเห็นไหมล่ะครับ ผู้กำกับเงีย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 บผู้กำกับสนอำเภอดีๆแถวหาดยงหาดใหญ่แถว ภูเก็ตระนองสมุทรปราการทองหลงทองหล่อลุมพินีเวลานี้พี่น้องครับ กลับมานั่งที่เดิมกันเลี่ยมเละเลไรหมดแล้วครับ เห็นเขาบอกว่าจะปฏิรูปตำรวจเขาเขาเขาเอากลับมาหมดแล้วปฏิรูปเสร็จแล้วครับสิบวันห้าวันก็ไปกักตัวเสร็จก็มาทำหน้าที่รับสวยกันต่อครับพี่น้องครับด้วยความเคารพจริงๆพี่น้องอย่าไปว่านายกประยุทธ์แกโง่เลยครับพวกเรานี่แหละโง่ครับโง่จริงๆโง่ดักดานโง่ให้แกบริหารประเทศรวมถึงผมด้วยเนี่ยยอมให้แกบริหารดูแลประเทศมาเจ็ดปี โง่ดักดานไม่รู้ว่าใครโง่ดักดานคำถามที่รอคำตอบ รอคำตอบจากพี่น้องประชาชนว่าเออ มันจะถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะ ผ่องถ่ายนายกรัฐมนตรีไปเอาไปลอยกระทงเอาไปลอยอังคารเอาไปฝังพร้อมกับไอ้เรือดำน้ำไอ้รถถังไอ้รถไอ้เรเรไอ้นั่นก็เขาเรียกเฮลิคอปเตอร์นะ นี่จะซื้อมาสี่ห้าลำนะครับ ให้ลูกเมียนั่งโชว์หุ่น show off คนละลำคนละลำสมใจลุงตู่ละ นะครับซื้อฮอมาเพื่อให้ เมียน้องเมียน้อยเมียหลวงเมียใหญ่เมียเล็กเมียคุณสุดท้องได้นั่ง เขาว่ากันอย่างนั้นนะครับไม่ว่าจะกระทรวงของ กรมป่ามงป่าไม้เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อมาอีกฝูงนึง ซื้อฮอมา เพื่ออะไรครับ ซื้อรถถังเพื่ออะไรครับ ซื้อเรือดำน้ำเพื่ออะไรครับซื้อกระสุนปืนซื้ออาวุธปืนซื้อมาเพื่ออะไรครับโอ้ โอ้ เงินครับเงินครับ
พริกนี่คือดกมาก
ครับ
ดกมาก